สวนพี่แก้วหรือไปดูที่สวนของเซียนบอนไซหลายๆคนนะคะ ก็จะเห็นว่าเอ๊ะทำไมไม้มันดูแปลกๆทำไมวางกันแบบนี้นะคะ ก็เป็นการเป็นการเป็นเทคนิคของเรานั่นเอง สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกับแก้วสุพรรณกันอีกแล้วนะคะ แก้วสุพรรณบอนไซ on the rock ของเรานั่นเองนะคะ ก่อนที่จะรู้ว่าวันนี้พี่แก้วเอาอะไรมาอวดนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์และก็กดกระดิ่งทั้งหมดให้พี่แก้วด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาพี่แก้ว มีคลิปใหม่ๆ ก็จะได้ไปตั้งเตือนกับทุกๆคนนะคะ ว่าวันนี้พี่แก้วมาแล้ววันนี้พี่แก้วอวดไม้หรือวันนี้พี่แก้วทำไม้นะคะ วันนี้พี่แก้วอวดไม้ค่ะ เป็นโมกหนูลาต้นที่พี่แก้ว ริดใบเข้าลวดแล้วก็กระชับทรงเขาในขั้นตอนสุดท้ายไปเมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วนะคะ ประมาณสี่สัปดาห์นะจ๊ะปกติแล้วโมกเนี่ย ริดใบเข้าลวดแล้วเดี๋ยวเขาก็จะแทงดอกขึ้นมาเป็นปกติของเขาอยู่แล้วนะคะ อยู่ในระยะประมาณหนึ่งเดือนนี่แหละค่ะ ก็จะเห็นใดเห็นดอก คือจริงๆอยากจะบอกเหลือเกินนะคะว่าถ้า YouTube นะสามารถส่งกลิ่นได้นะ ทุกคนก็จะก็จะได้กลิ่นนะคะว่าแบบว่าเออกลิ่นจัสมินเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะภาษาอังกฤษของ ของโมกอะไม่น่าทำไมถึงใช้คำว่าจัสมินก็ไม่รู้นะแล้วเขาเขียนว่า water jasmine นะก็คือน่าจะเป็นกลิ่นของไม้ที่มีสีขาวหรือเปล่าหรือเขาให้ความนิยามคำนี้อันนี้พี่แก้วไม่ทราบนะคะแต่ว่าลองไปดูนะคะโมกเนี่ยเขาเขียนว่า water jasmine นะคะก็คงจะเห็นว่าเป็นสีขาวเหมือนมะลิหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะคะก็เห็นตั้งอย่างนี้นะคะเพราะว่า ตรงนี้ค่ะเป็นส่วนของเรือนยอดนึกออกไหมคะทีนี้ อย่างที่บอกค่ะเวลาเราทำเป็นไม้จริงๆแล้วพี่พี่แก้วตั้งตั้งตั้งทรงนี้นะคะเป็นไม้เป็นทรงตกกระถางนั่นเองเป็นรากโยงแล้วก็ตกกระถางลักษณะนี้นี่คือลักษณะของไม้จบนะคะแต่ว่า ทำไมต้องใส่กระถางแล้วทำแบบนี้อ่าเพราะว่าตรงส่วนตกเนี่ยเป็นส่วนที่ เป็นส่วนที่โตช้าที่สุดนะคะ ตรงนี้ค่ะสังเกตดูว่ามันไม่เต็มเห็นไหมคะรายละเอียดก็ยังมาไม่ครบนะคะส่วนหัวเนี่ยส่วนหัวเนี่ย แน่นและแน่นและอ่ามันก็เนอะเดี๋ยวมันก็โตไม่ทันกันก็เลยจับหงายขึ้นมาแล้วเวลาตั้งตั้งบนอ่าเชลฟ์อะนะคะเราก็จะให้เขาหงายขึ้นมาแล้วก็รับขึ้นมาด้วยเพื่อที่จะให้ตรงเนี้ยอ่าส่วนที่เต็มส่วนเออเขาเรียกนะส่วน ปลายของกิ่งตกเต็มสักทีนะคะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยยังไม่ไม่เห็นกระเด็นหรือเปล่า ไม่เห็น ไม่เห็นใช่ไหมอ่าเนี่ยค่ะเห็นไหมคะว่ารายละเอียดไม่มาเลยมีกิ่งเดียวมีกิ่งเดียวโดดๆเลยแล้วก็ตรงนี้รายละเอียดก็ยังไม่มีก็มีแค่แค่ช่อเนี้ยเห็นปะ เห็นปะมันมีแค่ช่อขึ้นมาแค่นี้แค่นี้ เมื่อไหร่จะเต็มขนาดนี้มันก็คงจะใช้เวลานะคะก็อย่างน้อยก็เป็นปีแหละเนี่ยเห็นอย่างนี้เป็นปีนะคะเพราะว่าเราขังเข้าในกระถางเล็กไปแล้วไงนี่กระถางเล็กแล้วฝังบนในกระถางใหญ่นะคะทีนี้เราอยากให้ตรงนี้เต็มนะคะเราก็เลยเวลาวางเราวางแบบนี้เวลาวางเลี้ยงนะคะนึกออกไหมเลี้ยงแล้วเพื่อให้ตรงนี้กิ่งแตกแขนงเริ่มมาแล้ว รายละเอียดเริ่มมา เห็นหรือเปล่าคะตรงนี้ค่ะอ่าเริ่มมาเริ่มมาเริ่มมาแล้วก็เลย คือปกติของไม้แล้วนะคะเขาจะโตส่วนยอดก่อนอันดับแรกนะคะเพราะฉะนั้นการทำไม้ตกกระถางแบบนี้หลายๆคนก็จะไปเห็นในสวนของหลายๆท่านนะคะอันนี้คือทรงไม้จบนะคะก็คือมีมียอดมียอดบนนะยอดหนึ่งแล้วก็มียอดตกยอดหนึ่งทีเนี้ยปัญหาของของการทำไม้ตกทุกๆคนเลยนะคะยอดตกมันจะมันจะไม่ มันจะไม่จบมันจะไม่จบง่ายๆเพราะฉะนั้นก็เลยต้องใช้วิธีนี้คือวางอย่างนี้นะคะอาจจะใครเข้ามาดูในสวนพี่แก้วหรือไปดูที่สวนของเซียนบอนไซหลายๆคนนะคะก็จะเห็นว่าเอ๊ะทำไมไม้มันดูแปลกๆทำไมวางกันแบบนี้นะคะก็เป็นการเป็นการเป็นเทคนิคของเรานั่นเอง เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยดูความน่ารักของหนูลานี่อุตส่าห์ทำฉากดำให้ดูแล้วนะว่า <laughs> ว่าว่ามันเป็นแบบไหนอ่ะเห็นไหมคะ สวยนะจริงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยค่ะเราจะต้องเป็นแบบนี้ นะคะพอโมกหนูลาข้อดีของโมกหนูลาอย่างหนึ่งก็คือลิดใบแล้วมันเล็กแล้วดอกก็เล็กเห็นไหมคะแล้วรายละเอียดก็ยิบมากเลยแล้วคุณรู้ไหมคะโมกหนูลาที่พี่แก้วรู้จักเอ่อ แล้วก็รู้ประวัติของเขานะคะเขามีอายุถึง ยี่สิบสามสิบ ปีเลยนะคะซึ่งมันอาจจะเป็นไม้โตช้านะคะอาจจะเป็นไม้โตช้าแต่ว่าโตแล้วจบแล้วนิ่งมากไม่มีการเสียแล้วก็แล้วก็อยู่กับเราได้นานด้วยนะคะปัญหาเพลี้ยหนอนแมลงก็อย่างที่บอกว่าไม่มีเลยเพราะว่าเขาเป็นไม้ที่มียางทีเนี้ยพอมีไม้ที่มียางเนี่ยมันก็มันก็จะเอ้ยตรงนี้เท่นะ ให้ดูและสำหรับทุกๆคนน่ะนะคะที่ใครที่ดูที่แก้วมาตั้งแต่แรกๆเลยก็จะรู้ว่า ไม้ของพี่แก้วทุกต้นเนี่ยเราอะเราอะจะเริ่มมาจากศูนย์ไม่ตอนก็เพาะเม็ดไม่เพาะเม็ดก็ปักชำอันนี้นั่นเองนะคะมันมันเป็นเทคนิคหลายๆอย่างเราเราก็อยากจะบอกนะคะว่าจริงๆแล้วเราไม่ต้องซื้อไม้นะถ้าเรามีความอดทนมากพอนะคะมีมีความอดทนในการรอคอยมากพออย่างต้นนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันก็คือรากของโมกนั่นเองเห็นไหมคะเนี่ยค่ะรากของเขามาจากมะโมกต้นใหญ่นะคะ เห็นไหมคะก็ไปเอาส่วนที่มันคดงอของ ของโมกต้นใหญ่แล้วก็เอามาชำเอามาชำให้มันเกิดกิ่งขึ้นมาพอเกิดกิ่งขึ้นมาปุ๊บแล้วก็มาสร้างตามตำแหน่งที่เราต้องการนะคะเห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วบอนไซของเราเนี่ยหลักๆเลย เรา เราใช้สิ่งที่เราใช้สิ่งที่เรียกว่าพันไม้นำเข้ามาในสวนแค่ครั้งแรกเท่านั้นเองถ้าคุณนึกให้ดีๆนะคะสมมติเรามีไม้ต้นหนึ่งสมมติในสวนนี้เราไม่มีโมกหนูลาเลยแล้วเรานำเข้าโมกหนูลามาหนึ่งต้นนะคะตอนเอยปักชำหรือว่าชำกิ่งหรือชำรากของเขาอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็โตขึ้นมานึกออกไหมคะพอเขาโตขึ้นมา แล้วเราก็จะมาทำอะไรก็ได้เป็นไม้จิ๋วไม้เล็กไม้กลางถ้าคุณอยากให้ใหญ่คุณก็ให้มันใหญ่แต่ว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเออลักษณะนี้มันก็เข้าข่ายไม้จิ๋วนะอย่างนี้คุณก็มาทำไม้จิ๋วได้เห็นไหมคะก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะคะสวยนะ สำหรับวันนี้พี่แก้วต้องไปแล้วมีความสุขกับการทำไม้ทุกคนนะคะ เอาด้านนี้แล้วก็บอกเขาว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย